สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดาจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ผีมาบอกเลขพี่น้องสองตัวหางเดียวพี่น้อง ถ้าออกตัวนี้แล้วให้ไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลยนะคะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางของน้องณดากับแม่ณดา แนวทางของน้องณดานี่เด้อพี่น้องคลิปแรกของเพิ่นนะคะ เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นบอกเลขหกห้าแล้วป้ายสินค้าสามเก้าก็กันสามหกสลากกินแบ่งเพิ่นไปจับอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นคือสี่เก้าห้านะคะ แล้วก็แม่น้องณดาก็เอาไปลงนำกันกับคลิปที่ว่าคนเมารถล้มนะคะก็จะมีห้าหกของน้องณดาอยู่นี่นะคะสำหรับมือเลขออก
ลง
มือเลขออกเฮาก็สรุปให้อีกว่าเลขน้องณดาจะมีเก้าห้ากับหกห้านะคะนะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างของเพิ่นหลายคลิป
ปิวปิว
สามคลิปสี่คลิปเข้าหมดหลักฐานมีนะคะ
ลง
ลงก่อนเลขออกแน่นอน ของน้องณดานะคะนี่จับสลากกินแบ่งก็เป็นสี่เก้าห้าเลขออกหาเก้าล่างนะคะนะคะ
คิดยากมันง่วงในบ้าน
เพิ่นลงนำกันกับแม่เพิ่นบางคนก็สิว่าเลขหลายโตมันเป็นเลขแม่เลขลูกนนทิยาเขียนแยกให้อยู่นะคะอ่ะมือสรุปคลิปเลขออกก็มีนะคะ เอฟ ซี ก็ฝากค่าขนมค่าน้องณดาเพิ่นอยากกินหยังก่อ
ไข่ไก่ เค เอฟ ซี
เพิ่นอยากกินไก่ เค เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากมาให้นะคะ เอฟ ซี ก็โชคดีอยู่เอ่อนนทิยาขอเว้าผ่านคลิปนี้เด้อค่ะ ต่อไปนี้จะไม่มีการอ่านรายชื่อทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ แต่ว่าเฮาขออนุญาตบ่อ่านรายชื่อย่านพี่น้องย่านหยังย่านซ่องปิว
ฉันทองปิวมันเห็ดมันเห็ดเห็นลายเลยเนาะ
นะคะแต่ว่านนทิยาก็จะให้แม่น้องณดาร่วมร่วมตอนหลังไมค์คือเก่าว่ายอดตรงกันบ่นะคะ เพิ่นฝากผ่านทางช่องเฮานี่ก็บ่หลายนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เข้าบัญชีแม่น้องณดาก็มีนะคะ ส่วนหนึ่งก็เข้าบัญชีนนทิยา อีกส่วนหนึ่งเข้าบัญชีพ่อบ้านเนาะ
พ่อบ้านของพ่อบ้านไปเช็คแล้ว
ได้หลายปานใด
รวมยอดได้สามพันห้าไหมจ๊ะ
สามพันห้า
จ้ะแล้วก็ของของข่อยก็ได้สองพันสองพันห้า
อืม
บัญชีข่อยก็สองพันห้า
แต่ว่าอยู่บัญชีนนทิยานี่ รวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลผ่านบัญชีนนทิยาเป็นเงินหกพันหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะ
อ่าขอบคุณเอฟ
นะคะ
ซี หลายๆเด้อจ้ะงวดนี้ก็ให้เป่งๆปังๆอีกงวดนี้ก็ให้ถืกทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ถึงมือแล้วนะคะ เพิ่นเขียนให้ ตัวใดก็คือต้องงวดได้ไหม
ศูนย์เจ็ดกับกับหยังล่ะ
กับสามเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
กับสามเจ็ดหนึ่งบ่บางคนก็มาแนมเป็นสามเจ็ดหนึ่งบางคนก็แนมเป็นศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง
อ่าแต่ว่าเราเบิ่งเป็นเป็นศูนย์เจ็ด
อืม จ้ะ
ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
อ่าสามเจ็ดหนึ่งอันนี้คือเลขน้องณดาเนาะ
อืม
น้องณดา
ก็ถ้าเบิ่งอีกว่าเพิ่นสิบ่ลอตเตอรี่เพิ่นสิจับให้บ่เพิ่นไปโรงเรียนไหมจ๊ะ
มื้อนี้เพิ่นไปไส อืมไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เราก็ได้ยินข่าวว่าแม่น้องณดาฝันฝันว่าจั่งใดเว้าให้ เอฟ ซี นำแหน่คือว่าได้ยินข่าวว่าฝันว่าผีบอกเลขเป็นโตบอกคักบอกแน่
โอ้ย ฟัน <laughs> แยกเด้อแยกกันเด้อลูกเลขลูกกับเลขแม่นี่แยกกันเด้อ
เขียนแยกให้อยู่เขียนแยกให้อยู่อันนี้แถวนี้ของลูกแถวนี้ของแม่ณดา
<laughs> เออ เออ
เอฟ ซี จะบ่ได้งง
สิว่าบางคนเพิ่นว่าเลขหลายเลขหลายไหมจ๊ะ
เมื่อวานนี่บ่แม่นเลขฝันเมื่อวานที่เราปล่อยไปเป็นเลขคนเมาเนาะ
เป็นเลขคนเมาเพิ่นบอกเลขงวดก่อนเพิ่นบอกหกห้าห้าหก
เพิ่นบอกห้าหกเนาะ
แม่นจ้ะงวดนี้เพิ่นเพิ่นบอกอีกนะ
อ่า
ก็เลยเอามาลงเผื่อมันออกเนาะจ้ะเนาะถ้ามันออกก็สิซื้อรองเท้าไปให้เพิ่นไหมพี่น้อง
แม่น้องระดาบ่ได้ฝันเมื่อวานนี่คนเมาบอกแปดหนึ่งนะ
อืมบ่ได้ฝัน แม่นจ้ะบอกคู่เดียว
งวดก่อนนี่บอกห้าหกเมื่อวานนี่บอกแปดหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้ที่มามอบเงินนี่เพราะว่าแม่น้องระดาฝันฝันเป็นโตผีบอกเลขเป็นโต
บอกแปดหนึ่ง ฝันพี่บอกเลข
ก็เลยอดบ่ได้ที่จะมาสัมภาษณ์เว้าให้ฟังนำแหน่ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแหน่
ฝันว่าไปกับย่าแม่จ้ะไปกับย่าข้างบ้านนี่กับลูกชายเพิ่นความฝันพู้นไปทางพู้นไหมไปทางอันเขื่อนวังดินฟ้าพู้นแหละพากันไปหน้าเพิ่นในความฝันนะจักไปกินอิหยังเขาเจ้าจักมีบุญอิหยังในความฝันน่ะนะแม่จ้ะ
อ่า
จักเขาเจ้ามีบุญหยังแล้วพากันกินข้าวกินหยังแล้วบัดนี้ มีแม่หญิงผู้หนึ่งเลยมามามานั่งนำแต่ว่าเพิ่นบ่นั่งในในวงกินข้าวดอกเพิ่นสินั่งข้างนอก แต่เพิ่นนั่งหันข้างสิแหละหันข้างให้ซุมข่อยแม่จ้ะ
บอก บ่สู้หน้า
บ่
อ้าวเพิ่นเป็นคนหรือเป็นหยัง
เราบอกเราเป็นผีแล้วอะเราบอกเราบอกคนเป็นผีแม่จ้ะ
แม่ ในฝันบอกเลยว่าเป็นผี
แม่แม่นจ้ะ ว่าเออเรากินข้าวเราก็บ่กินนำในความฝันนะ
อืมแล้วเพิ่นมาหยัง
ข่อยก็เลยก็บ่รู้เรามานั่งเราบอกเลข
อืม
อันก็ข่อยก็เลยถามย่าย่าว่าย่านี่ผู้ใดคือข่อยคือบ่เคยเห็นหน้าว่ะ
จ้า
ย่าก็เลยว่ากูก็บ่จักคือกันกูก็บ่เคยเห็น
อืม
เราก็ว่าเจ้าบ่เคยเห็นก็ดอกเขาเป็นผีเพิ่นเราเราว่ามันยิงมันยิง่เพิ่นว่านะ
แม คือบอกคักแท้
ที่ข่อยนั่งกินข้าวกินแล้วก็เลยถามเราเราเลยนั่งข้างๆนะ
บอกชื่อบ่
บอกเขาชื่อบอกนามสกุลพร้อม
ว่าชื่อว่าจั่งใด
<laughs> ชื่อว่าจันหอมบุญล่าระวังสินะ
บอกคักปานนั้นปานสิให้เฮ็ดบุญให้
อ่า แม่นบอกว่าข่อยบ่อัน บอกเลข บอกเลข บอกพอเราบอกเลขแล้วเราบอกข่อยซื้อนี่เด้อเฮ็ดสังฆทานให้ข่อยเด้อ
อื
ถ้าเลข
ม
ออกตัวนี้ ถ้าเลขมันออกตัวนี้แล้วเฮ็ดสังฆทานให้ข่อยซื้อจันหอมจันหอมบุญล่าข่อยบ่จักแต่นามสกุลแต่ว่าชื่อก็บ่จัก
นามสกุลบุญหลาบ้านนี้หลายคนอยู่
เบิดบ้านข้างหมดแก้ว
หมดบ้านแต่ว่าคนชื่อจันหอมนี่
จักสิมีหรือบ่มีก็บ่รู้แม่จ้ะ
มันเป็นชื่อจริงเด้นั่นน่ะ
แม่นอาจจะเป็นชื่อจริงแม่จ้ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเล่นเนาะอ๋อเพิ่นบอกเลขตัวใดมัน
แม่นจ้ะ อันนี้ บอกเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปด
เอาเพิ่นคือบอกหลายตัวแท้
เอ้าเพิ่นว่าอันเป็นมันเป็นทะเบียนบ้านไหมทะเบียนบ้านอยู่อยู่ไปกินข้าวมันเป็นทะเบียนบ้าน
อ่า
แต่พี่บอกพี่บอกเจ็ดห้าแต่ว่าทะเบียนบ้านเพิ่น
มองไปกินข้าวนะมองไปกินข้าวเลขบ้านเจ็ดแปด
เจ็ดแปด เป็นทะเบียนบ้านเพิ่นแต่เจ็ดแปดแต่ว่าพี่บอกให้เจ็ดห้าตัวเดียวไหมจ๊ะ
อืม
เพิ่นว่าอันที่เจ้าบ่จักข่อยดอกข่อยเป็นผีเพิ่นแล้วว่าจังซี่แน่มันยิงอ่ะ
ไปนั่งกินข้าวอยู่เลขบ้านเจ็ดแปด
อ่า แม่นจ้ะเพิ่นเลยว่าบ่ออกดอกเจ็ดแปดไม่ใช่ออกเจ็ดห้าเพิ่นว่าซั่นนะพี่ก็ว่าจังซี่แหม
ผีบอกว่าเลขจะออกเลขจะออกเจ็ดห้า
เออ จ้ะ
แม่ไม่
ข่อยมันเพิ่งออกไปอันมันเพิ่งออกอยู่ก่อนออก
ออก
ออกเก้าห้าบ่
ออกหกหามาออกเจ็ดหาก็บ่แปลกเด้เนาะ
อ๋อ อืม อืม
อืม
ก็เลยว่าเอ้าก็เลยฟันฟันกับฟันสำเร็จพี่น้องเลยเพิ่นบอกว่าถ้าเลขออกตัวนี้เฮ็ดสังฆทานให้ข่อยเด้อข่อยซื้อจันหอมบุญล่าเพิ่นว่า
เอาเขียนเลยผีผีซื่อซื่อจันหอมซื่อผีเนาะ
อืม จ้ะทะเบียนบ้านที่ไปกินข้าวนะเจ็ดแปดบัดนี้พี่เลยว่าบ่ออกดอกมันสิออกเลขข่อยนี่เจ็ดห้านี่เลขผีนี่ข่อยเป็นผีเด้อวะเราก็บอกว่าเราเป็นผีเหมือนจ้ะ
อืม
ยังเงินอยู่หั่นเงินเนี่ย
ว่าแต่ไสวะ
โอ้มันจะคนนี้ ไอ้ซับไปโรงเรียนนี่
นี่ ย่าก็ไปนำบ่จ้ะ
ไปกัน
อ้าวพี่น้องผีบอกเลข
นี่ก็ฟันอืมเดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงอยู่ดอกพี่น้อง
แม่น้องระดาฝันว่าได้ไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปดแต่ว่าผีบอกเลขว่าเลขบ่ออกเจ็ดแปดเลขจะออกเจ็ดห้าถ้าเลขออกเจ็ดห้าเนี่ยไปทำบุญให้เพิ่นผีซื้อ
จันหอมบุญล่าของอะไร
จันหอมบุญล่าแต่เลขน้องนาดาที่เพิ่นให้ต่องวดน่ะคือศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่งนนทิยาแยกให้เลขแม่เลขลูกเด้อพี่น้องอย่าว่าเลขหลายโตนะคะนะคะผีบอกเลขว่าเลขจะออกเจ็ดห้าเพิ่นไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปดเลขน้องระดาศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่งถ้าเลขออกเจ็ดห้าไปทำบุญให้ผีผีบอกซื้อเลยนะคะ
นั่นมันก็คำฟันจ้ะพี่น้อง เฮ็ดสังฆทานให้บ่บ่เพิ่นว่า
ไปทำบุญให้เขาด้วยซื้อผีจันหอมบุญล่า
แต่มันยังหนุ่มๆอยู่เด้พูดถึงยังยังยังสาวๆอยู่เด้บ่เป็นเฒ่าเด้
อืมผู้หญิงมันบ่ผู้หญิงอืม
ความหมายแบบมันเป็นบุญเป็นหยังเฮ็ดเป็นหยังล่ะไปพากันกินข้าวแม่นบอกเลขหางเดียวมาจ้ะแล้วจำได้ไปหันไปแล้วมันเป็นทะเบียนบ้านเพิ่น
บอกหางเดียวนึงเนาะ นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขจะออก
อืมเลขจะออกข่อยว่าทะเบียนบ้านออกทะเบียนออกญาได้ว่าออกทะเบียนบ้านนี่แหละเจ็ดแปดบ่ออกดอกเจ็ดแปดมันออกเจ็ดห้าโหนะผู้ผีว่า
เพิ่นบอกว่าว่าเจ็ดห้านี่ออกบนหรือออกล่าง
บ่ได้บ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
อืมเลขน้องนาน้องนาดาศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่ง
อืม จ้ะ จ้ะ
เลขผีมาบอกน่ะคือเจ็ดห้าเลขบ้านที่ไปนั่งกินข้าวนั่นคือเจ็ดแปดอ่าเฮาเฮาเขียนผิดตัวนี้เลขบ้าน
เจ็ดแปด เอาจะเขียนยังไง
เลขบ้าน
อ่า
เลขผีบอกเลขจะออกน่ะคือเจ็ดแปด
จ้ะ
เอ้ยเจ็ดห้าเจ็ดห้าเลขบ้านนะเจ็ดแปดเลขบ้านเจ็ดแปดเลขผีบอกตัวเดียวนะเจ็ดห้าเลขน้องนาดาศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่ง
จะทาเบิ่งพี่น้องว่าผีผีหัวหลอนหรือผีหัวดำหรือผีหัวโปก
โอ้เพิ่นเพิ่นคือบอกคักแต่ถ้าออกตัวนี้ให้ไปเฮ็ดสังฆทานให้เพิ่น
ถ้าเบิ่ง เออ เออสังฆทานซื้อนี่ซื้อนี่เพิ่นว่าไดจ้ะ
อืมบอกฮอดชื่อฮอดนามสกุล
แม่นแต่ในความฝันก็ถามย่าว่าเจ้ารู้จักบ่บ่สิเจ้าบ่จักข่อยดอกข่อยเป็นผีเพิ่นว่าจังไหมแต่ว่ายังหนุ่มๆมันยังบ่เฒ่าเลยจ้ะ
อืม ไปนั่งกินข้าว นั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปด
เออ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เห็นเต็มหน้าหรอกเห็นข้างๆไว้นั่งหันข้างให้ไหมจ้ะ
อืม
เพิ่นว่าคอยอันคอย
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่สู้หน้าคน
เออเพิ่นบอกนี่แหละอันงวดก่อนข่อยก็บอกอัน ลูกชายอันย่าเจ้าไปอันเก้าหา
อื ม
เราก็บ่ซื้อแม่ระวังสิแม่
อืม
งวดก่อนน่ะผีตัวนี้บอกเลขเพิ่น
บอก
เพิ่นไปนอนนา
ไปบอกลูกชายไผ
แม่นบอกลูกชายย่าแดง
เรื่องจริงบอก
เออเราบอกว่าเรานอนนาเราว่านอนนาแหละผีน่ะบอกว่าอิหยังวะอัน ผีเป็นผีผู้สาวเนาะ
จ้า
อันผู้นี้เพิ่นเป็นบ่าวซะเราเป็นบ่าวนะเราบ่มีเมียจังซี่นะ
อาๆๆบ่ได้ยินแม่น้องอาดาเว้าอยู่บ่ว่าบอกทีละโต
เออ มาบอกมื้อแรกก็บอกเก้าตัวเดียว
จ้า
มื้อคืนที่สองมามาฝันอีกว่ามาบอกบอกหาตัวเดียวเราก็เลยว่ากูได้กะคักกูได้ตัวเดียวข้อยคิดว่าเราได้คอรอตัวเดียว
เฮาเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะว่าเพิ่นว่าได้ตัวเดียวเฮาเลยบ่ถ่าย
แม่นแม่นจ้ะ เออเพิ่นว่าได้ตัวเดียวได้เก้า
อ๋อกับผี
บัดมื้อที่สองมาเพิ่นจะได้หาหาตามมาแม่นกับพี่มันยิ่งผู้นี้
กับผีผู้เดียวกันนี่ อ้าวพี่น้อง สรุปงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกเก้าห้าบอกลูกชายลูกชายยาแดงเนาะ
แม่นเพิ่นบอกทีละโตแม่นเพิ่นบอกทีละโตเพิ่นว่า
งวดนี้มาบอกเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้าเลขจะออกเจ็ดห้าเพิ่นฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปดเลขน้องนาดานะคือศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่งนะคะ ถ้าเลขออกเจ็ดห้าเพิ่นให้ไปทำบุญให้ผีชื่อจันหอมบุญล่านะคะบ่รู้ว่านนทิยาเขียนผิดหรือเขียนถูกชื่อเพิ่นนะคะ
แล้วข้อยก็บ่จักเด้อชื่อชื่อจริงก็บุญหลาก็นามสกุลก็บ่คำหมดแก้วก็จักสิ
นะคะ
ไผแล้ว
ผีบอกหางเดียวคือเจ็ดห้าเลขเพิ่นบ่ได้บอก
ยังหนุ่มๆอยู่ประมาณ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
ประมาณสามสิบกว่าๆเด้อบ่แก่ดอก
แม่นบ่แม่น้องอาดาเพิ่นบ่ได้บอกว่าออกบนหรือล่าง
บ่จ้ะเพิ่นเขียนบ่ออกดอกเจ็ดแปดมันสิออกเจ็ดห้าเพิ่นว่า
ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปด
แม่นๆจ้ะ
ผีบอกว่าเลขจะออกเจ็ดห้าเลขน้องนาดาศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดหนึ่งถ้าเลขออกเจ็ดห้าให้ไปทำบุญให้ซื้อให้ผีซื้อบุญ
เพิ่นยังบอกเพิ่นยังบอกว่างวดที่แล้วข้อยให้ก็บ่มีผู้ใดซื้อเราว่ะ
เอ่อจันหอมบุญล่า อืมเครียดว่าบ่มีคนซื้อให้
เออไผสิซื้อข้อยว่าอันมาให้ทีละ
อ้าว เอฟซี ซื้อให้เพิ่นแหน่เด้อได้มาทำบุญร่วมกันนะคะ
อันมาให้ทีละโตไผสิไปซื้อเนาะให้เก้าแล้วมาให้ห้าให้ข้ามมือไม่หามข้ามมือเนาะ
เพิ่นเพิ่น เพิ่นคือบ่บอกทีเดียวแล้วเลยเนาะ
อืม ข้อยก็คิดว่าเราบอกสองตัวเราว่าบ่บอกตัวเดียวบอกเก้าตัวเดียวเราว่ะ
บอกเก้าแล้วมื้อรุ่นมาบอกห้า
<laughs> มารุ่นมาบอกหาตัวหนึ่ง ไผสิไปซื้อเนาะ
อืม เอามันบัดห้ามื้อรุ่นเพิ่นมาบอกอีกตัวหนึงเป็นเลขสามตัวเด้
อืม เอาเฮาก็จังจัดแหมพี่น้อง
เนาะ จังจัดเนาะอ้าวให้ เอฟ
<laughs> จ้ะ
ซีส่งมากับแนวทางของแม่น้องนาดานะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอาแนวทางมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด
อืมก็ยังบ่ทันเสี่ยง้เด้อสิลอง
อ